ตอนหนุ่มม.ปลายกับความโดดเดี่ยว เดี๋ยวก็ปิดเทอมหน้าหนาวแล้วนะ
เหรอ
ว่าแต่คริสต์มาสนี้เราจะทำอะไรกันดีอะ
โทษเออเออโทษที ฉันติดธุระช่วงคริสต์มาสน่ะ
เอ๊ะ อย่างนั้นเหรอ แล้วนายอะ
ฉันก็ไม่ว่าง
แล้วโมโตฮารุอะ
ฉันก็มีธุระเหมือนกัน
อะไรกัน สุดท้ายคนที่ว่างช่วงคริสต์มาสเหลือแต่ฉันคนเดียวแล้วสิ ยี่สิบสี่ธันวาคม ไม่มีอะไรทำเลยแฮะ แวะเข้าไปอ่านหนังสือที่ร้านการ์ตูนดีกว่า เอ๊ะ อ่านฟรีด้วย
ฮะ
เออ ฮะ เออ เออ
เออเออ
เออเฮ้ย เออเออ เออเออ
โมโตฮารุ
เออเออ
อะเออ
ที่บอกว่ามีธุระ ก็แค่ทำเท่ ผมจึงรักษาน้ำใจของพวกเขา แต่เกินเดินจากไปอย่างเงียบๆ